กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกดิฉันชาวคณะสรภัญญะบ้านขัวไม้แก่นหมู่2จะมาสวดสรภัญญะในบทกลอน มัทรีร่ำไห้ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บัดนี้จะได้เล่า พวกดิฉันจะเล่าประวัติเต่าที่นี้ ท่านทั้งหลายจงฟังให้ดี จะกล่าวตอนนางมัทรีเข้าป่าหาเผือกมัน ในวันนั้นมัทรีเศร้าใจ นางหาผลไม้มันหายากเต็มที ไปที่ไหนมันก็ไม่ค่อยมี ฝูงนกกินแล้วนี่ไม่ค่อยมีมากเหมือนทุกวัน สุริยันก็ลงลับเลือน นางมัทรีก็เตรียมกลับอาสมไม่รอรี ตกใจแทบจะสิ้นชีวี จะทำอย่างไรดีเพราะมีเสือใหญ่มาขวางทาง นางจึงวางหาบลงจากบ่า วอนถึงเทพธิดาทั้งเจ้าป่าเจ้าไพร จนค่ำแลงเสือจึงหนีไป นางรีบกลับเร็วไว ป่านนี้ลูกคงจะคอย พอมาถึงไม่เห็นลูกเหมือนเคย ก็ร้องเรียกลูกเจ้าเอ๋ยมารับแม่ลูกคงดี โอกันหาพระพังชาลี เรียกเท่าไรก็ไม่มีจะไปมีอยู่สาย องค์พระเวทเลยหาความใส เข้าไปหลงองค์ชายพระยาธรอยู่ในป่า พอได้ฟังเจ็บหัวใจในอุรา นั่งน้ำตานองหน้าไม่เคยคิ ว่าจะสั่งสาม ออกติดตามหาลูกน้อยต่อ จักไปใส่เดโนแม่เอิญหาหากมีมี กลับไปถามองค์พระเวทอีกที โปรดจงได้ปราณีสงสารมัทรีเถิดเอ๋ย ลูกอยู่ไหน ท่านไม่ตอบเลย เอาแต่นั่งเฉยๆไม่ยอมพูดยอมจา นางมัทรีน้ำตานองหน้า โอ้น้ออานิจจา ลูกได้มาจากไป ลูกทั้งสองไม่นา โอดพ่อจ๋า บอกน้องแม่ บอกน้อง แม่ ทุกมือมา แม่ เมื่อนี้สั่งมิดจอยสองหน่อยแม่อยู่ใจ แม่ได้หาหมากไม้มาให้อ่อนบุตรดา กันหาเอ่ย สลีเอ่ย ผู้บ่นอ แม่ตามหา หรือว่าจมลง น้ำอกมาสีมันแสนช้ำ ถามพระองค์บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ ลูกแม่เอ๋ยมากินหมากส้มเกลี้ยงเพียงพร้อมเดินทาง เจ้าตั้งนานมาแท้มากินน้องน้ำแม่ จากสิแล ลำหน้าไปจ้าเว้าต่อผู้ใด มาสีนางนี้จัง มาสีนางนี้จัง นางเสียใจ จนลงเขา ลง เขา เมื่อเช้าหาลูกน้อย สลบลงในเท้าลง โอ้ ยน้อง โอ้พระเวทมองเห็นนางมัทรี โอ้น้องเจ้าคนนี้ไม่น่าจากพี่ไป อยู่ในดงแล้วก็พงไพร พี่จะอยู่ได้อย่างไร คืนมาก่อนแม่มัทรี ลูกนั้นหาเปรียบเหมือนดวงใจพี่ ว่าลูกชาลีพี่รักดังดวงตา ให้พองไพรอุทยานภายใน ขอให้เจ้าคืนมา บำเพ็ญทานเถิดเอ่ย
เอาจวดๆนะพี่น้อง